ลงปะ เอาดิ ทำแล้วแตก สวยสวยแตก ไปไปไป สามร้อยสามร้อยชั้นหนึ่งสามร้อยชั้นหนึ่งทุกเม็ดเลย สามร้อยชั้นหนึ่งทุกเม็ดเลย แตกแน่แตก หมดแล้วทุกเม็ดเลย แตกไอ้สัตว์ กูรอยิงอยู่เนี่ย หัวสองแตก โอ้ ไอ้เหี้ยได้แค่ตัวไอ้สัตว์ ใช่เหรอโอ้เกียแตก ชั้น ชั้นห้าเจ็บ ชั้นห้าแตก แล้วแล้วเอ็มโฟอ่ะไหนไหนไหน ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ดูไป แตกหนึ่งแตกหนึ่งเอา เอ็ม สี่ ดิ เอ็ม สี่ ดิเก็บเก็บเก็บแกลลิงไป เอ็ม สี่ หลังตึก เอ็ม สี่ หลังตึก เอ็ม สี่ หลังตึกตัวเดียว เอ็ม สี่ หลังตึกจะเข้าโซน แตก เก็บเก็บ เอ็ม สี่ ดิเก็บ เอ็ม สี่ ให้แตกไอ้สัตว์โง่ไอ้ควายเจอกูไปดิทุกเม็ด ไหนวะไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ทุกเม็ดเลย ทุกเม็ดเลย แตก ยี่สิบ ไหน มาดิช่วยช่วย แตก ทุกเม็ด แตกทุกเม็ดแตกทุกเม็ดไอ้สัตว์ร้อยสิบแตก แตก ก็เนี่ยก็อาร์ตที่อาร์ตอยู่ไงใช่ไหม เออ พร้อมยังหนึ่งสองสามเอา หัวสองแตก กูมืด ไปดิวิ่งทุกเม็ดนะไอ้สัตว์วิ่งทุกเม็ดนะทุกเม็ดนะกูไล่ทุกเม็ดนะไอ้เหี้ยไปนึงเอามันไปหายต้าหมดเลย ได้ แตกร้อยสิบแตก แตกเก็บ ยิงอยู่ทุกเม็ดเลย เออยิงอยู่ยิงอยู่แตก เก็บเก็บ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวทำมาทำมา เฮ้ยร้อยสิบเจอแล้วแตกร้อยสิบแตก ได้ปืน ชั้นเล็กชั้นเล็ก ร้อยสิบชั้นเล็กตัวเดียว ร้อยสิบชั้นเล็กตัวเดียว ดักไว้ดักไว้ แตกเก็บเล่นเก็บเล่น ชั้นชั้น แตกกูได้เฮีย ชั้น แตก